สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ซื้อหวยยังโยมสามตัวเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สองตัวหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาสวนแตงค่ะสามตัวสองเก้าแปดสองเก้าหกห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสองตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าสองหกเก้าสามเก้าหกเก้าแปดค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะสองตัวสองหกหนึ่งสามเก้าหกสองเก้าสองแปดสี่สองเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ห้าเก้าหกหกค่ะ ต่อมาหนุ่มบรบือค่ะสองตัวแปดสองแปดเจ็ดแปดแปดเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ ต่อมาสิบหน่วยบนคนโคราชค่ะให้เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นสองเด่นแปดค่ะสองตัวสองแปดสองศูนย์สองเก้าแปดศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาอาจารย์ฤทธไก่ค่ะวิ่งให้เด่นแปดสามตัวห้าแปดสามห้าแปดเก้าสองตัวแปดสามแปดเก้าแปดห้าห้าสามห้าเก้าค่ะ ต่อมาสองตัวล่างแอดดังเม็ดทรายค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามศูนย์ล่างค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวล่างค่ะมีหกสองแปดสองหกสามแปดสามหกสี่แปดสี่หกห้าแปดห้าหกหกแปดหกหกเก้าแปดเก้าค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างแอดมาลีค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามล่างค่ะ งวดนี้ให้เด่นสองเด่นเจ็ดเด่นเก้าค่ะ ต่อมาธนพงษ์พันธ์ค่ะวิ่งบนให้เด่นเก้าสามตัวหกเก้าสองสองตัวเก้าสองสองเก้าวิ่งล่างให้เด่นสองสองตัวสองเก้าค่ะ มากุยซอกเก้าค่ะสามตัวหกสองแปดแปดสองหกเก้าสองห้าสองห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าหกหกห้าศูนย์แปดเก้าสามสองตัวสองแปดสองหกสองห้าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาปากแดงศักดิ์สิทธิ์ค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นห้าเด่นแปดสองตัวแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ ต่อมาคนบ้านโคกค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์สองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าค่ะ ส่วนในนี้สองตัวล่างค่ะหกสองหกเจ็ดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ